สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
โอ้นี้ก็เป็นนะ
นี่ค่ะวันนี้
หมอกลงเต็มเลย
เนาะหมอกก็เยอะแท้
เงาะเยอะได้มื้อนี้นะ
โอ้แม่ออฟมาแต่เช้าเลยวันนี้มีอะไรเนาะ
จ้ามีทุเรียนจาก
โอ้
ไร่พาสันมานะคะ นี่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  คุณดี
โอ้
แต่ว่าดูก่อนเด้อจะสุกว่าสุก
โอ้ให้มันสุกก่อนนะย่า
อืมเพื่อนบอกว่ามันมักปิดมักปลายมันแล้ว แกขายหมดสวนเพราะว่า
อ๋อ
อ่าลุงพลป้าแตนก็ไปสวนแกก็เลยได้ขายดีขายดี
บ่โอ้สวนที่อันนั้นนะบ่สวนลุงพลนะบ่
สวนที่เราไปนั่นแหละ
สวนเสียพล
สวนอ่า
พลกับพลเหมือนกันเลยยาย
พาสันมาสวนพาสันอายาย
อ๋อ เออ
โอ
นี่เด้อเบิ่งได้น้ำปักเจ้า
เอา
้
ได้ขอสิว่างไว้นี่ละ
เอออ้าวขอขอบบุญขอบคุณเด้อ เอฟ ซี อันผู้ใจดีเนาะ
ไล่พาสัน
ไหลฟ้าสันเนาะที่เอามาทุเรียนมาเฮยายกะเฮาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงยักเจ็บนะ จนเด้อเฮาลำโลยลำโลยขายทุเรียนก็เฮาได้ขายรับขายดีขายจนหมดมีเลย
หาจนหมดมี
อืมขายจนหมดมีเลยเออสุขภาพแข็งแรงเด้อเจ้าหาเงินได้มือกำหาข้ามได้มือกอกหอบกินหอบทาน
โอ้มาแดงไฟตัวนี้
นอนรับเจ้าได้เงินหมื่นเฮานอนตื่นเฮาเจ้าได้เงินแสนแบนฝ่ามือเฮาเจ้าได้แก้วมณีโสดโทษหายมีเฮามาผ่านม่านหายมีเฮามาเบดเด้อนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าสู่กระเป๋าทุกมือทุกวันคิดต้องเงินก็เงินไหลน่องคิดตะทองก็ทองไหลโยคิดต้องเงินคำแก้วเฮาลังไหลเข้ามาสู่กระเป๋าทุกมือทุกวัน คุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองเฮออยู่ดีไม่แห้งอายุยืนร้อยเอ็ดพันภาษาพอเด้อลำโลยลำโลยทุกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุ
โอ้สาธุ
โอ้
โอ้ยาวจังเลยยายให้ให้พร
ย <laughs> โอ้ระดับยายอุ่นอยู่แล้วโอ้ยายยิ้มยายยิ้มแฉ่งเลย
<laughs> ยิ้มแฉ่งจะได้กินแล้วคราวนี้น่ะ
กินข้าวเล่น
ตั้งแต่
ยาย
ตั้งแต่รอบก่อนยายบอกเอาทุเรียนมาฝากเลยเด้อว่าสั่นบอก
ยายนี่ เอออยู่เชียวบ้าน
นั่นล่ะแกโอ้กินเลยคนบอกให้กินเด้อนี่
บอก ยายผัด ถือกินแต่เจ็บหู
โอ
โอ้อยาก้จะใส่บาตรเลยที่อยากจะได้น่ะ
เออได้ใส่บาตร
โอ้ก็แล้วแต่ยายเถอะ
พระ
ก็แล้วศรัทธาของยาย
เออ
อืม
คุณได้รถเจ้านะมีแต่ไกลขึ้นทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถอันนั้นได้
โอ้ยแมนความทั้งรถ
โอ้ย
เจ้าสิบ่มีบอนขึ้นได้มีแต่ไกล
สามล้อ
ไก่เต็มอยู่นะเฮ้ย
ใกล้ละขี้ไปก่อนแล้ว โอ
โอ้ย้
เอายายซื้อไหวไปเพื่อคือซื้อบหลายแท้
วายอันนั่งจิ้มซื้อแล้วไม่มาเอานี่เฮ้ย
โอ้สร้างน้ำประยุทธ์นะบ่ป้าโด่งเมาสามล้อ
เออ มีให้เด็ก
ป้าพอซื้อเถอะนะเท่าไหร่
พ่อแม่
พ่อซื้อร้อยเดียว
ร้อยบ่
โอ้
โอ้ยพอซื้อ
หวายป้าแยงนะ
เอาบอกอ๋อ
แกง
โอ้เอาป้าแยงก็มีส่วนหวายติยา
มีส่วนหวายแล้วมันเว้า
มีอยู่ไหนแกเพิ่นบอกอยู่ตอนนั้นก็แกว่ามีแต่หน่อใหญ่ๆ
โอ้ นี่นะคะเอฟซี
มีแต่โนใหญ่ทั้งหมดนี่
ถ้าท่านไหนนะต้องการสั่งหวายก็สั่งได้นะคะแม่อาชีนะให้ไปซื้อของป้าแยงนะเนี่ย เนี่ย
มันเว้าหาตัดเอาโทโนอันนั้นมันบ่
อืมแม้นหวายนะมันกินไม่ทันมันจะเริ่มยุ่งพูดแล้ว
อืม
ผ้าถุงนี่เอาสีอะไรเด้แบบนี้ได้ไม่ได้เห็นย่าอยู่เด้
ไม่รู้เหมือนกัน
อีกแล้ว
มีจะต่อมันเขาแปะอยู่
มาดูผ้าถุงร้านแม่หวังค่ะ เพราะว่าไปลำเก้าคนก็อยากจะให้เหมือนกันก็เลยนี่แหละ
ของแม่อ๊อฟ ใช่
มันดูดี
เอาเอาของแม่หวังพอดีได้อุดหนุนแม่หวังไปด้วย
<laughs> จ้า
ใช่
เนาะเราก็
เพราะว่าแม่หวังก็
จะได้สี อันนี้มันสีเหมือนของแอดมินเราจะได้อ่าแบบเป็นทีมกันเลยเวลาแอดมินได้ไปรำด้วย
ใช่เป็นทีมเดียวเพราะว่าสีกลมกลมขาวอยู่แล้วจ้ะ
จ้ะ โอเค เนาะอัน แต่ของน้องพลอยเนี่ยต้อง
ตัดลง
ตัดพิเศษนะคะเดี๋ยวให้แม่หวังตัดพิเศษให้
ตัดพิเศษหน่อย เออมีผ้าอยู่เดี๋ยว
มันจะได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเอาอันนี้มาเย็บเอว
ค่ะ
ค่ะเย็บ ตะขอใส่เลยเพราะว่าเย็บมีเกล็ดเรียบร้อยแล้ว
สีเหมือนแอดมินนั่นแหละสีกลม
จ้ะ
อืมสวยอยู่
แล้วก็มาหากันว่านั่งกินกาแฟตื่นมา
เออก็มาเรียกป้าหวังป้าหวังว่าสั้น
ว่าเปิดแล้วแต่นั่งจิบกาแฟไปเรื่อย
โอ้นั่งจิบกาแฟอยู่
เอฟ ซี บอกว่าอ่าถ้าแม่เสื้อไม่แห้งก็ไปรีดเอาเลยไม่ต้องซักว่ายานแม่มีไป
ๆเออเออ
<laughs> ก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
ถ้าเสื้อไม่แห้งก็ไปรีดเอาวะ
สบายนั่นเท่าไหร่สบายนะ
โอ้สบายเหมือนกันอีกบ่
อันเท่าไหร่อันนั้นนะถามเบิ่งสักก่อน
โอ้ยก็ร้อยกว่าบาทนี่ละ
อืมโอ
บอกก็
อืม
เค
อยากให้มันคือกันเบิดนั่นแล้ว
แมน
แต่ว่าถ้าจะเอาเป็นผ้านั้นก็เอาแบบผ้าหมดเลยที่เรามีอยู่แล้วนะ
แมนขั้นเอาอันใดคือเอาคืออันอันเดียวกัน
ถ้าถ้างั้นก็แต่ส่วนมากนะทุกคนจะมีนะคือแบบผ้า
อืมแล้วก็เอาแบบผ้าไปเลย
ผ้าเก่าเนาะผ้าเก่าแบบรุ่นเก่า
แมน
มันจะได้เหมือนกัน
แม่หวังก็อันนี้มาสั่งด่วนให้แม่หวังทำให้นะ
ใส่คอเลยเนาะ
ใช่
ด่วนแต่เราเย็บไม่เหมือน
ต้องวัดเอวก่อนแม่ออฟวัดเอวก่อน
ต้องวัดเอวแต่ว่าป้าหวังทำให้นะมันมันมันไม่ยงไม่อะไรนะแต่ถ้าเราไปเย็บเอาแล้วมันเป็นอุ้งปุ้งอยู่ตรงนี้แหละ
ก็เราไม่ใช่ช่าง
ไม่เรามา
<laughs>
อะไรจะเท่าช่างอ่ะ
ทำให้พอดีกัน
เนาะไม่น่าแล้วมันถึงได้เป็นแบบนั้น
เออเป็นลูกปุ่งบ่
ใช่มันอยู่ข้างๆมันก็โผล่ออกมา
นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ด่วนนะคะวันนี้สั่งป้าหวังตัดชุดให้น้องพลอยด่วนจีไปสนีจ๋าแต่ว่าสายนู่นละ
เออทันอยู่ดอก
เอาชนิดด่วนเลยนะแม่หวังนี่บอก <laughs> เอาจ้อจ้อเลยนะ
อืม เขาก็บอกว่า
นี่จะโจ
หัวสูงก็เหมือนกันกกตูมก็เหมือนกันกกกอกก็ยังให้เหมือนกันก็เลยเอาละจัดไป
อืมแมนก็แมนกว่า
แมนแมน
ไม่ไหนเราก็ไม่ออก
ถ้าถ้าจริงๆแล้วคนอยากจะรำต้องซื้อได้แค่นี้
ที่จริงอ่ะ ที่จริงน่ะ เราก็ปรึกษากันอยู่
แมน
ว่าจะให้มันเหมือนกันอยู่แต่มันก็จังหวะจังหวะเรา
จ้า
เออ
ก็ยังไม่ได้สักทีอะนะ
ไม่มีเวลามาพบกันเนาะ
ใช่
วันนี้ก็เลยมาแต่เช้าก็เลย
อืม ยิ่งช่วงนี้ก็เออยุ่งยุ่งกับนากันอยู่
นัดกันเลย ใช่ ก็เลยพอดีว่าจะได้ไปรำเปิดนี่แหละเอาละ
นี่พอดีเปิดตัวเลย เนี่ย
เปิดตัวชุดใหม่เลย
ชุดเหลืองนี่ก็ซื้อบ่อยได้ค่อย
อืมเขาก็ซื้อหลายตัวอยู่
เพราะว่าตัวเก่าก็เป็นมันมันถูกฝงถูกฝนน่ะน
แม
ไม่เลย
่
เราลำแล้วเหงื่อเราออกไงแล้วทีนี้
ะ
ใช่
เราไม่มีเวลาผึ่งเพราะว่าเราต้องมาลำที่นู่นเราก็ยัดใส่ถุงยางแล้ว
มัน มันเป็นเห็ดเด้อ
เออมาเนาะ
มันก็เป็นเด็ดแล้วทีนี้ ถ้าอยู่บ้านเราเราจะห้อยใส่กรงตากมันก็ไม่เป็นเหงื่อ มันก็ไม่เป็นอันนั้นไม่เป็นลา
แมนแมน คือคือ
ลำเสร็จก็หุบใส่ลังเนาะ
แล้วก็หูบใส่ถุงเลยลังใครเหรอวะหูบใส่ถุง
เออ แมน ถ้ามาแล้วคือพึ่งล่มนะมันบ่เป็นหยัง
อืมแม่นแม่
นี่นะคะยายหวังก็กำลังทำ
คือเฮาอยู่นี่น่ะ
ต้องต้องวัดเอวก่อนเนาะ
เอวให้นะคะ
วัดเอวตัวเองดูว่า
แสดงว่า
เท่าไหร่
สิ้นไม่หวังนะผืนกว้างนะว่าโอ้คนอ้วนก็ก็
ว่าง
ก็เอาเอาข้าง
เพราะว่าเขาทำเผื่ออ้วนได้อันนี้นะ
อ๋อ
หมุนหมุนหมุนล่ะคะนี่นะเจ้าน่ะ
แม่นมันจึงบบ
อ่ะอีแม่เอาติดตัวนี้ก่อน
มันบปีนบไปเลยรับรอง ขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้ย
พึ่งเอาใดก็บ่เห็นหยังอันนี้นะ
เฉพาะลำเนาะเราก็แบบนี้ต่อไปต้องให้แม่หวังเอาสีเขียวมา
หืม
ให้มันเหมือนกันเพราะว่าสีเขียวแล้วก็มีเดี๋ยวต่อไปมันจะมีหลายสีอืม้
อะไร ผ้าถุงใช่ไหม โอ
มีเขียวแล้วก็มีอะไรอีกล่ะ
แมนให้มันเป็นเซตเป็นเซตคือของเขาน่ะ
เป็นเซตไป
โอเค
มามา
นี่แม่จุดแรกนะ จะไม่ทำครับแต่ใดมันขี้พุงมันก็จะออก อืมช่วงกินเยอะมันก็ขึ้น แต่เต็มนี้มันจะหลายรอบอยู่นะ
หมุนมาสิ
บอคิดว่าจะพับเข้าให้ได้อยู่บ่พับเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว พับยังไงแม่
พับพับข้างหน้านี่เออ
พับอย่างนี้แบบเหรอ
เย็บ
แบบนี้ใช่ไหม
เออเยอะอย่าเอาปานนั้นเอาอันนี้จังน้อยให้มันไหลไปทั้งคุณลายเนี่ย
อ๋อโอเค
เอากอมันไว้ด้านหลังเยอะ
ให้มัน เออเอาไปไว้ทางนั้นแล้วก็ถอยไปอีกเออนี่เพราะว่ามัน
แบบนี้ใช่ไหมแม่
ได้อยู่นะมันก็ ก็ได้อยู่นะ
อืมก็สำหรับคนผอมเนาะ
อืมแม่น
ๆแต่บางทีเราอ้วนดิ
เออแม่นอยู่
วันแล้วก็ขยับออกได้
อืม
มันไม่ต้องตัดทิ้งหรอกเสียดาย
แต่ว่าถ้ามันจางเราก็ซื้อไหมเออหึงไปมันก็อีกนาน
แมน
โอ้ยอันนี้ก็
พนะของแอดมินแต่หึงเด้อเป็นปี
มันไม่จางง่ายนะเพราะว่าเราลำแล้วเราก็เก็บไง
เด้อ มันบ่จางง่าย แมน
อืม
เราไม่ได้ไปตากแดด
แล้วก็อย่าซักดูหลายล่ำนาทีเดียวสองนาทีเอามาแล้วมาพึ่งไหวก็ได้อย่าอย่า
อืม
ไม่ต้องซักถ้าซักบ่อยนะมันจางเนาะป้า
เฝ้าซัก
แม่
หวัง
แมน
มันจืด
มันยับมันจาง
ถ้าเอามาเสื้อกงแล้วก็พึ่งแล้วก็
ถ้าเราลำเสร็จนะแกใส่ถุงเลย
แมนแล้วก็มาตากแดดไหวตากลมนี่แหละ
อืม มาพึ่ง
ถ้าใครซัก
ตากข้างในเด้อจะตากข้างนอกเด้อข้างในเสมอ
แม่นพึ่งทางในอ้อ
อืม
อืมพึ่งข้างในออกแบบนี้อย่าให้ข้างนอกคือ เดี๋ยวแดดมันจะเลีย ถ้าเรา
ไปไปวันนี้เขาก็ต้องต้องยอแล้วว่าโอ้มันสวยเหมือนกันจังเลยล่ะ
อัด กาว แม่ ให้เขาเอาเนี่ย ไปดึกไกลๆพาจากไม่หยังบ่
สีก็แตกต่าง
แม่น สีก็หลากสีติ
อืมหลากสีทั้งเหลืองทั้งแดงทั้งขาว
แต่ไม่รู้ว่าไอ้แม่หวังจะทันไหมเนี่ยเนาะของพลอยเนาะ
ทานสายนู่น
จักโมงจักยาม
โอ้ยมันก็บ่แม่นสามโมงคุณบอก
ยันสี่โมงพุ่นประมาณนาทีกะ
มีหอดดอกเพราะว่าเราไปซื้อของด้วย
บ่
อืม
บ่ท่านก็เอาบ่ท่านก็เอาเป็นสิ้นไปสักก้อนไป
มีหอดได้สี่โมงแล้วว่าสามโมงนี่ละ
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิป
พันพันเอาใส่
ชิ้นนี้บอก
หน้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ